สวัสดีค่ะ รับสั่งรอเก้าช่วยต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่า มีการวางแผนมานานแล้วนะคะ ของพระอาจารย์คมและทีมงานของเขาทั่วประเทศนะคะ เป็นทีมงานของชาวไต้หวันนะคะ ที่วางแผนจะล้มราชบัลลังก์โดยส่งพระอาจารย์คมเข้ามานะคะ แต่งเรื่องว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีและจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในยุคหน้านะคะ ด้วยความเชื่อหรืออะไรก็ตาม เขามีแผนต่อก็คือจะเข้าใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวให้ไว้วางพระทัยแล้วก็ตีสนิทเข้าใกล้ชิดเจ้าหญิงสิริวัณวรีนะคะ แล้วถามว่าโทรจิตถามว่ารักพระองค์ไหม ไม่ต้องการแต่งงานเพื่อเอาบัตรผ่าน เพราะว่าได้เตรียมการวางแผนเอาไว้มีคนของเขาทั่วประเทศแล้วจะนำคนของเขาขึ้นมานะคะ สมัยก่อนจะเป็นคนใต้นะคะ ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี ขึ้นมาเป็นคนใหญ่คนโต ขึ้นมาเป็นองคมนตรีนะคะ ตอนนี้เป็นชาวไต้หวันนะคะ ที่อยู่ในวังมากมาย แล้วก็วางแผนจะหาทางแต่งงานกับเจ้าหญิงสิริวัณวรีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่รอเก้าเป็นห่วงแล้วก็รับสั่งดีนะคะ ที่ไหวตัวทันก็เลยรอดไป แต่หนูยังต้องค้นหาอีกเยอะมากมายนะคะ ขอให้พระองค์ปลอดภัย ขอให้ทุกพระองค์ในราชวงศ์ปลอดภัยนะคะ คิดถึงพ่อรอเก้า พ่อรอเก้าก็สั่งงานเยอะ แต่ไม่ทราบว่าคนเขาว่าหนูเป็นบ้าได้ยังไง แค่นี้นะคะ ขอให้ปลอดภัย สวัสดีค่ะ